พี่แหม่มทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่าพนักงานบริษัทค่ะ
ทำมานานหรือยังคะ
ประมาณสี่ถึงห้าปีได้แล้วค่ะ
สี่ถึงห้าปี เหตุผลที่ตัดสินใจมาออกรถที่รถบ้านอินดี้คืออะไรคะ
ใช่ คือรถสวยค่ะ ถูกใจก็เลยมาดูค่ะ
แล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็คือมาถึงก็เจอรุ่นที่เราอยากได้อะประทับใจก็เลยเข้ามาดูก็ถูกใจค่ะ
อืมวันนี้ออกรถคันนี้ซื้อคนเดียวหรือว่ามีคนซื้อด้วยคะ
อันนี้ร่วมกันค่ะ
ซื้อร่วมกันกับแฟนใช่ไหมคะ
ใช่
กับพี่โป๊ะโอเค
ใช่
แล้วเอ่อทำงานที่บริษัทอะไรนะคะ
ของยูนิคค่ะ บริษัทยูนิคใช่
ยูนิค ทำมานานไหม
ประมาณสี่ห้าปีได้แล้วค่ะ
สี่ห้าปีได้แล้ว
แต่ถ้าเป็นพี่ผู้ชายนี่คือสิบปีได้แล้ว
อืม พี่แหม่มได้โปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
อ่า ช่วยดาวสามหมื่นค่ะ
ให้พี่แหม่มลองแนะนำเพื่อนๆที่สนใจอยากจะออกรถเหมือนกันกับเราบ้างค่ะ
ค่ะ อยากจะมาดูรถสวยค่ะ บริการดีแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
ส่งลูกค้าเรียบร้อยค่ะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญ
การยกรถ
ตอนมามาสองล้อค่ะ พอกลับกลับสี่ล้อค่ะ ออกง่ายรถบ้านอินดี้คุณภาพดีดีค่ะ
รถบ้านอินดี้ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี